ณวัฒน์ลุยฟ้องพิธีกรช่องดังล้อเลียนป่วยโควิดกล่าวหาเป็นไบโพลาร์วันที่ สิบสาม สิงหาคม หกสี่ นายณวัฒน์ อิศรไกรศีลเจ้าของรายการโหนกระแส พร้อมทนายเดินทางมาศาลเพื่อยื่นฟ้องหมิ่นประมาทนายกฤษณพงษ์เกียรติศักดิ์หรืออาจารย์กบในฐานะพิธีกรรายการฟ้าวันใหม่นิวเป็นจำเลยที่หนึ่งและบริษัทบลูสกายชาแนลจำกัดในฐานะเข้าของสถานีโทรทัศน์ช่องฟ้าวันใหม่เป็นจำเลยที่สองในข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองแปด โดยนายณวัฒน์กล่าวว่านายกฤษณพงษ์ได้จัดรายการฟ้าวันใหม่นิวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมโดยละเมิดและหมิ่นประมาทอย่างชัดเจนคือบอกว่าตนไม่ได้ป่วยจริงจัดฉากสร้างความดราม่าและอาศัยโจมตีรัฐบาลนอกจากนี้ยังกล่าวหาว่าตนเป็นโรคไบโพลาร์อารมณ์สองขั้วและสิ่งที่ทำให้รู้สึกย่ำแย่มากคือการที่นายกฤษณพงษ์พูดอย่างชัดถ้อยชัดคำว่าตนเป็นโรคสัญชาติชั่วโดยข้อความนี้ส่อให้เห็นว่าบ้านเมืองนี้จะพูดอะไรก็ได้ตนจึงฟ้องเป็นตัวอย่างเพื่อไม่อยากให้หลายๆคนนั้นสนุกกับการพูดไม่จริงและทำให้เราเกิดความเสียหายการป่วยของตนแพทย์ระบุแล้วว่าระบบการหายใจล้มเหลวแต่นายกฤษณพงศ์ก็ด่าทั้งที่ขณะที่ตนยังอยู่ในโรงพยาบาลโดยในรายการมีการใส่เครื่องช่วยหายใจล้อเลียนอย่างสนุกสนานมีคำพูดหมิ่นประมาทมากมายอย่างไรก็ตามศาลได้นัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้จนถึงที่สุดจะไม่ยอมเด็ดขาดเนื่องจากเป็นศักดิ์ศรีของเราและเขาย่ำยีเราเกินไปถ้าเกิดข้ามฝั่งมาแค่นิดๆหน่อยๆทำใจได้แต่การบอกว่าสัญชาติชั่วมันหนักเกินไปส่วนการคะนองปากเรื่องอื่นจะเย้ยยันเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาผมทำใจได้แต่พอบอกว่าชาติชั่วผมก็คุยกับทนายว่าแล้วเขาแบ่งอย่างไรว่าเขาเป็นคนชาติดีแล้วผมชาติชั่วอย่างไรผมไม่เคยเป็นไบโพล่าก็หาว่าผมเป็นโดยเฉพาะคนที่มีรสนิยมเหมือนเขาชอบการทำงานของเขาก็จะเชื่อว่าผมเป็นไบโพล่าเพราะเขาพูดอะไรคนที่ศีลเสมอกันเขาก็จะเชื่อเสมอเสมอกันผมก็เลยกลายเป็นคนประหลาดไปอีกดังนั้นจึงต้องรักษาสิทธิ์ของผมผมไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินแค่ต้องการความยุติธรรมจากนี้อยู่ในดุลพินิจของศาลผมไม่ได้เรียกร้องอะไรส่วนตัวแต่เบื้องต้นอยากให้ใช้กฎหมายให้เป็นกฎหมายเพื่อเป็นบรรทัดฐานให้กับทุกคนว่าสุดท้ายแล้วเราต้องพึ่งได้กับกระบวนการยุติธรรม